โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสอง ได้ดำเนินการมาครึ่งเดือนกว่าแล้ว บรรยากาศการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ยังคงเป็นไปอย่างคึกคัก ปลื้มปิติเบิกบานใจกันทั่วหน้า สำหรับพิธีทอดผ้าป่า ณ วัดลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ได้มีตัวแทนผู้นำชุมชนค่ะ พุทธศาสนิกชน คุณครูและนักเรียน เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่า ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งผู้เข้าร่วมงานได้เดินเวียนประทักษิณรอบโบสถ์ โดยมีกัลยาณมิตรนิชาทิพย์ สหกาญจนกุล เป็นประธานผ้าป่า ส่วนกำนันทวีศักดิ์ เอี่ยวรัตนวดี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระมหาอดิเรก ฐิตวุฒิ เจ้าอาวาสวัดลำพญาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้นำคณะสงฆ์และพระธรรมยาตราร่วมประกอบพิธีกรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า ทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยใจที่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่ง ตามเสียงฝ่ายนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ผู้แทนพุทธศาสนิกชน จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ด้วยความปิติในบุญกุศลที่ได้ตั้งใจทำ ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นผู้แทนพุทธศาสนิกชนได้นำกล่าวคำถวายไทยธรรม นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นำกล่าวคำถวายน้ำปานะ นำกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช นำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ และพิธีกล่าวคำถวายกองทุน เพื่อสนับสนุนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานผ้าป่าจะได้น้อมนำปัจจัยผ้าป่า ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยผู้แทนสาธุชน ผู้แทนคุณครู และผู้แทนนักเรียนก็ได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่า และบริวารผ้าป่าตามลำดับ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา ซึ่งได้กล่าวอนุโมทนาบุญและชื่นชมยินดี ในบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมทำกันมาตั้งแต่ปีแรก จนถึงปีที่ สิบสอง ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสอง ร่วมทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด ถือว่าเป็นความสง่างาม เป็นบุญที่ประเสริฐที่สุด ที่เราได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อกตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดี อีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะไม่ใช่เฉพาะแค่ที่วัดลำพญาเท่านั้นนะหลายๆวัด ทาง ผู้มีส่วนร่วมของโครงการก็ได้ไปทอดผ้าป่าเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอกล่าวถึงความสัมพันธ์ ระหว่าง วัดลำพญา กับพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรนั้นในอดีตในสมัยที่หลวงพ่อนั้นดำรงพระครูสัญญาบัตรพัดยศที่พระครูสมณธรรมสมาทานสด จนฺทสโรนั้นก็ได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งชื่อว่าสามเณรจำเนียนขจายแสงจากอำเภอบางปลาบวชเป็นสามเณรและก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิอยู่กับหลวงปู่มาโดยตลอดฉะนั้นเมื่อสามเณรจำเนียนขจายแสงอายุครบอุปสมบทหลวงพ่อพระครูสมณธรรมสมาทานสด จนฺทสโร ก็ได้เป็น พระครูสวดก็คือพระอนุสาวนาจารย์ถือว่าหลวงปู่จำเนียน และพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี เป็นครูบาอาจารย์ โดยตรงฉะนั้น เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ที่อนุชนคนรุ่นหลัง ได้มาร่วมกันสืบสาน สายใยสายสัมพันธ์อันนี้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และ เป็นสิ่งที่ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ความเป็นมาเป็นไปของศิษย์ครูบาอาจารย์ของเรา ระหว่างวัดลำพญาและก็วัดพระธรรมกาย
ปลื้มปิติมากเลยครับได้ทำหน้าที่ของ อ่าลูกศิษย์ที่บูชาธรรมหลวงพ่อนะครับ เหมือนได้ได้เป็นสายใยกันนะแล้วก็ทราบว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สดเรานะฮะเพราะฉะนั้นในการทำนี้ก็เห็นว่าหมู่ญาติที่มาวันนี้นะครับเหมือนเป็นสายบุญต่อเนื่องมาช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่วิชาธรรมกายให้ก้าวไกลต่อไปนะครับ รู้สึกวันนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็หลวงพ่อท่านก็ชื่นชมเรานะฮะว่าหมู่คณะของธรรมกายนี้ สร้างคุณธรรมดีสืบทอดประโยชน์ของพุทธศาสนาไปทั่วโลกก็เป็นบุญมากๆอะที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็เป็นที่รวมใจนะฮะที่สามารถดึงชุมชนดึงผอ.เนี่ยท่านนำเด็กดีวิจตาแล้วก็มีชุมชนมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้นำสายบุญของเราเนี่ยรู้สึกกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันเลยละครับ
กิจกรรมการทอดผ้าป่าในวันนี้นะคะ เด็กๆในชีวิตประจำวันเด็กๆอาจจะมาร่วมงานที่วัด แต่ไม่ได้มาสัมผัส แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมในพิธีขนาดนี้นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เข้าร่วมพิธีทำให้เด็กๆได้ซึมซับนะคะ ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเรานะคะ ก็ นับถือศาสนาพุทธกันเป็นที่แพร่หลายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ นอกจากที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นการส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียนนะคะ เยาวชนซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต
และในวันเดียวกันนะคะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งผู้นำชุมชน คณะครู นักเรียน โรงเรียนบางรักใหญ่ และโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏ พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญ ได้เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่า เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ณ วัดบางรักใหญ่ ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี โดยภายในงานคณะประธานผ้าป่าพร้อมด้วยผู้นำชุมชน คณะครู นักเรียน และสาธุชน ได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเวียนประทักษิณรอบโบสถ์สามรอบ พร้อมทั้งได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับท่านประธานผ้าป่าได้แก่ กัลยาณมิตร ดอกเตอร์เจษฎาเหลืองแจ่ม และกัลยาณมิตรสุจิตราทองแดง และได้รับความเมตตาจากพระครูนนทกิจจานุกูลเจ้าอาวาสวัดบางรักใหญ่เป็นประธานสงฆ์ ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสได้แก่ นายกิติภูมิ แสงเดือน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ และนายสามารถเจริญนนทสิทธิ์ รองนายกเทศบาลเมืองบางบัวทอง จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงฝ่ายนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าก็ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานผู้แทนสาธุชนทั้ง สิบสอง คณะ ก็ได้กล่าวคำถวายบริวารผ้าป่า พร้อมทั้งร่วมกันถวายผ้าไตรไทยธรรม ต้นผ้าป่าและบริวารผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกคน ซึ่งงานบุญในครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยดี ก็เพราะความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน และความเคารพเทิดทูนบูชา ต่อพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เพราะท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ยอมถวายอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา ชี้หนทางสวรรค์ ปิดประตูอบายให้แก่เราทุกคน
ดังนั้นอาตมาก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้ง ที่ญาติโยมมาและที่สำคัญที่ดีใจนะไม่ใช่ว่าเพียงแค่พัฒนาวัด นั่นก็คือญาติโยมนั้นยึดมั่นในคุณงามความดีนะตามเดินตามรอย พระพุทธเจ้าแล้วก็เดินตามรอยครูบาอาจารย์เช่นหลวงพ่อสด ท่านได้ปูพื้นฐานให้ญาติโยมชาวพระธรรมกายเนี่ย มีความมั่นคงมีศรัทธาที่แน่วแน่ในการทำความดีหลายๆวัดไม่ใช่เฉพาะวัดบางรักใหญ่ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญฉะนั้นก็ รู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างมากนะในการที่โยม กระทำกุศลเหล่านี้นะโครงการนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะเป็นการรวมตัวของชาวพุทธจับมือกันสามัคคีกันในการทำความดีเรียกว่ากุศลบุญกิริยาวัตถุนี่ตลอดถึงพระสงฆ์จะสังเกตว่าพระสงฆ์นี่ก็มาก และแต่ละองค์ที่ไปคุยกับท่านเนี่ยท่านบวชไม่นานนะแต่ว่าโอ้พลังของศรัทธานี่เยอะมาก เปี่ยมล้นเลยทำทำความดีแบบไม่ไม่หวังสิ่งตอบแทนน่ะท่านจะมีความสุขกับการทำความดี ดังนั้นจึงว่าโครงการนี้ถือว่าดีมากดีทั้งพระดีทั้งโยมขอบคุณถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อธรรมชโยนะที่ท่านได้มีเมตตาต่อโยมมีเมตตาต่อศาสนา โดยมองเห็นการไกลว่าศาสนาจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ย ใครที่มีกำลังก็ แบ่งปันกันไปช่วยเหลือกันไปโดยท่านขับเคลื่อนโดยนำญาติโยม นะถึงท่านไม่ได้มาเองแต่ว่านั่นแหละคือคำสอนของท่านที่ได้มีน้ำใจมาถึง วัดวารามอื่นๆนะ แสดงถึงพลังของชาวพุทธอย่างแท้จริงอาตมาก็กระผมเองก็ขออนุโมทนากับพระเดชคุณหลวงพ่อด้วยที่ได้มีเมตตาในครั้งนี้นะ
วันนี้นะครับก็เป็นอีกในวันหนึ่งนะครับที่ตำบลบางรักใหญ่และวัดบางรักใหญ่นะครับได้มีสาธุชน สาธุชนบุญนะครับจาก โครงการธรรมยาตรานะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทนุบำรุงให้กับพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อเป็นการยืนหยัดว่าพระพุทธศาสนายังมี ยังมีการที่พวกเรายังได้ร่วมทำบุญและทางกับผมเองนะครับในฐานะตัวแทนผู้นำชุมชนนะครับ ก็ยินดีและร่วมสนับสนุนก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับโครงการธรรมยาตราและสาธุชนจากที่ได้มาร่วม บุญในครั้งนี้ครับในการต่อบุญต่อกุศลให้กับวัดบางรักใหญ่นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับบุญกุศลนี้ที่ทุกคนได้ทำได้สร้างกันไว้นะครับก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าและมีสุขภาพแข็งแรงพลานามัยที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปครับ
วันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งฮะถ้าพอมีสาธุชนมาร่วมกันมากมาย หลายมากกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็ได้เป็นประธานครั้งหนึ่งปีนี้มาด้วยอีกครั้งหนึ่งก็มีความปลาบปลื้มเป็นอย่างมากฮะก็ ในเส้นทางพระผู้ปราบมารได้เจริญก้าวหน้ามาปีที่สิบสองแล้วนะฮะก็ได้มาร่วมกันอยู่ทุกปีก็มีความซาบซึ้งปลาบปลื้มเป็นอย่างมากฮะที่ได้ให้ สาธุชนที่อยู่ในละแวกแถวเส้นทางผู้ปราบมารได้มาทำบุญร่วมกันอย่างคึกครื้น ในบุญกันฮะบุญบันเทิงนะ เนื่องด้วยผมก็ได้มาเข้าวัดมาก็ยี่สิบปีแล้วฮะก็รู้สึกซาบซึ้งในคุณพระธรรมพระพุทธศาสนานะก็ขอกราบพระคุณ หัวหน้าโครงการ ก็หลวงพ่อธรรมชโยที่ได้ดำริในโครงการดังกล่าวนี้เป็นอย่างยิ่งฮะ
วันนี้ก็ปิติปลื้มปิติยินดีมากที่มาร่วมทอดผ้าป่า โครงการธรรมยาตรานะคะได้มาทนุบำรุง วัดในท้องถิ่นก็คือวัดบางรักใหญ่ค่ะ ปลื้มปิติมากในโครงการธรรมยาตราปีนี้ปีที่สิบสองแล้วค่ะก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนมาถึงปีสิบสองแล้วก็ปลื้มมากๆเลยค่ะลูกหลานก็ได้มากตัญญูบูชาค่ะก็มาถวายภัตตาหารทุกแห่งค่ะที่สำคัญสำคัญทั้งเจ็ดแห่งปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะว่าเราได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายต่อเนื่องไปตราบนานเท่านาน
ปีนี้เนี่ยได้มาทอดผ้าป่าได้มาเป็นประธานนี่มีความปลื้มมากๆเลยค่ะแล้วยิ่งเป็นโครงการที่ อยู่ในดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย โอ้โหหลวงพ่อคิดได้ยังไงว่าจะไปทอดผ้าป่าตามเส้นทางมหาปูชนียาจารย์แล้วสิ่งนี้เนี่ย จะทำให้ เป็นที่ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกด้วยถูกไหมคะเขาจะได้รู้ว่าชาวพุทธให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเนี่ยในทุกๆด้านเลยการทนุบำรุงวัดในพระพุทธศาสนานะคะเป็นสิ่งที่ ชาวพุทธเนี่ยควรจะตระหนัก และควรที่จะทำให้ทั่วถึงในประเทศไทยไปด้วยเพื่อเป็นการที่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมั่นคงและงอกงามตราบนานเท่านานนะคะ การทอดผ้าป่าเนี่ยจะเป็นการ คล้ายๆกับให้กำลังใจพระภิกษุสามเณรด้วยนะคะแล้วก็เป็นการดึงใจ ชุมชนที่อยู่รอบๆวัดด้วยนะคะ ให้เข้ามา ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนามาเห็นความสำคัญของวัดเห็นความสำคัญของคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ปลื้มใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าก็ เป็นลูกหลานหลวงปู่อยู่แล้วนะคะศรัทธาในตัวหลวงปู่และหลวงพ่อมากๆแล้วที่หลวงพ่อค่ะมีดำริให้มา ทอดผ้าป่าเพื่อเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาร่วมการทำบุญฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูกับหลวงปู่นะคะเป็นการประกาศให้ชาวบ้านรู้จัก หลวงปู่ไม่ลืมท่านนะคะตัวเราเนี่ยเป็นลูกหลานท่านอยู่แล้วเราต้องมีความแบบปลื้มใจมากอยู่แล้วเรารักเคารพในตัวหลวงปู่มากวันนี้ก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะที่เห็นพระแล้วก็มีชาวบ้าน ลูกศิษย์จำนวนมากที่มาร่วมบุญนะคะแล้วก็ปลื้มปิติมากๆเลยนะคะตั้งแต่ถือทอดผ้าป่าเดินวนรอบโบสถ์อะค่ะก็นึกถึงสัมมาอรหังนึกถึงบุญที่เราเคยทำนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อ ตลอดเวลาที่อยู่ในพิธีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออเราอะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้คน รู้จักหลวงปู่หลวงพ่อด้วยค่ะก็เลยอยากที่จะมาเป็นส่วนสำคัญของวันนี้ค่ะ